สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happy'N นะครับวันนี้เราจะไป phuket กัน 5 วันนะครับโดยสายการบินนกแอร์นะตอนนี้เราจะขึ้นเครื่องเวลาประมาณบ่ายโมงเราจะไปถึงที่ phuket ประมาณบ่าย 3:30นะครับและเรากำลังเดิน ไปสู่ที่เกตหมายเลข 31นะครับ เราพักอยู่กรุงเทพประมาณ 5 วันแล้ววันนี้เราก็จะไป phuket กัน ยังไงก็ฝากเพื่อนตามมาเที่ยวด้วยกันนะครับไป ตอนนี้เราก็กำลังนั่งรอขึ้นเครื่องอยู่นะครับใกล้จะบ่ายโมงแล้วเขายังไม่ประกาศขึ้นเครื่องกันเลย ตอนนี้เราก็ถึง phuket แล้วนะทุกคนเรากำลังจะไปรับกระเป๋ากัน นะครับแล้วเดี๋ยว จะมีรถโรงแรมมารับเราเข้าโรงแรมนะครับ เราขึ้นรถมาแล้วนะครับตอนนี้รถ ตู้จากโรงแรมมารับ นะ แล้วก็เรามุ่งหน้าเดินทางเข้าสู่โรงแรมเดี๋ยวไปเช็คอินกันที่โรงแรมนะ ไป ถึงโรงแรมกันแล้วเป็นโรงแรมเราพักกันอยู่ที่ Intercontinental Phuket นะครับตอนนี้เพื่อนๆมาดูกันว่าห้องพักของเราจะเป็นยังไงกันบ้าง ตามมาดูครับแอบบอกว่าโรงแรมที่นี่สวยมากครับ เราก็ได้เข้ามาอยู่ในห้องแล้วนะครับมาดูในห้องกันว่าห้องเราจะเป็นยังไงกันบ้างเปิดประตูเข้ามาตรงนี้ปุ๊บนะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บเสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าเป็นไม้นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง โอ้โหตรงนี้มีตู้เซฟให้เราด้วยนะครับตู้เซฟมีผ้านะครับดูอันนี้ก็มีชุดคลุมอาบน้ำนะ2ชุดและนี้ก็ถุงใส่เสื้อผ้าซักนะครับอันนี้ก็มีรองเท้าต่อไปก็มีรองเท้าให้เรา2อันนะครับนี่รองเท้านะครับแล้วก็มีเตารีดให้เราด้วย แล้วก็มีหมอนให้เราเพิ่มอีกใบหนึ่ง นะนี่ก็เป็นตู้กระจกเลย จากนั้นเดินเข้ามาอีกนิดนึงนะครับเรามาดูตรงนี้ก่อนอันนี้จะเป็นพวกเครื่องดื่มนะครับก็จะมีน้ำมีชา มีเครื่องทำกาแฟให้ด้วยนะครับเป็นระบบนี้เลยนะครับไม่ได้เป็นซองนะครับเป็นเครื่องของมันเลยนะครับอันนี้ก็ชาขนมนะครับนี่ก็เป็นขนมให้เราเลือกเลยนะครับกับแก้มพวกถั่วอะไรเงี้ยแล้วก็มี เหล้าให้เราด้วยนะครับวิสกี้ แล้วตรงนี้ก็เป็นหัวเตียงมาดูเตียงเราเลยเป็น king bed นะครับ2คนเลย เตียงใหญ่สวยงามนะครับดู นิ่มมากนะครับ นี่เลยหัวเตียงของเรามีทุกอย่างให้โทรศัพท์โต๊ะนั่งเล่นนะครับโต๊ะนั่งเล่นเก้าอี้ ติดกับสระว่ายน้ำเลยทีเดียว จากนั้นต่อด้วยทีวี ตรงนี้เป็นอ่างนะครับเป็นอ่างอาบน้ำนอนแช่อ่างจากุซซี่เลยนะแล้วก็หันหน้าออกไป ตรงสระว่ายน้ำเลยนะแต่ว่าพอเราโผล่มาข้างนอกอันนี้ก็จะเป็นที่ให้เรานั่งเล่นนะครับสระว่ายน้ำของเราอยู่ข้างนอกเลยเดี๋ยวเราค่อยว่ายน้ำกันนะครับ ตรงนี้ เป็นอ่างล้างหน้าเลยนะ มีกระจกให้ บานใหญ่มากทุกคน นี่ทุกคนแอบเห็นด้วย มีตาชั่งให้เราด้วยนะโอ้กินเสร็จชั่งปุ๊บเลยจะได้รู้ว่าเราน้ำหนักเท่าไหร่ ผ้าขนหนูให้เยอะมากเลยนะ ดูอันนี้สี่ ผืนตรงนี้ผ้าขนหนูใหญ่อีก2ผืนนะครับ มาดูกันตรงนี้มีอะไรเอ่ยอ๋อมีไดร์เป่าผม ครับอันนี้ก็ห้องอาบน้ำมีแบ่ง2แบบนะครับเป็นอาบน้ำแบบฝักบัวออกมาตรงนี้ ชักโครกนะครับอันนี้ชักโครกก็คือแยกส่วนไปเลยนะก็โอเคครับจะได้สะอาดแยกส่วนทั้งที่อาบน้ำห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องโครกนะครับแยกกันไปเลยเอาละครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ออกมานั่งกันอยู่ข้างหน้าตรงสระว่ายน้ำเลยนะครับเราพักอยู่ที่ phuket นะครับที่โรงแรมนี้6วันมาดูกันว่ากิจกรรมที่เราจะทำที่ phuket เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะถ่ายภาพนะครับจะถ่ายคลิปให้ดูบรรยากาศภายรอบโรงแรมเนี่ยว่าจะเป็นไงบ้างแต่แอบบอกว่าสวยมากโรงแรมนี้สวยจริงๆนะครับแล้วก็กว้างมากมี2โซนโซนหนึ่งก็คือโซนที่ติดกับภูเขาและอีกโซนหนึ่งนะครับเป็นโซนที่ติดกับหาดเดี๋ยวเราจะลงคลิปให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวขอตัวเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเราจะออกมาเล่นน้ำว่ายน้ำกันตรงสระหน้าห้องของเราเลยนะครับคลิปนี้ต้องไปกันก่อนละบ๊ายบายนะครับเดี๋ยวเจอกัน